สวัสดีครับวันนี้คือผม
Until a small note appeared.
จะมา มา
That's when I began to notice some sort of magical beings.
มาเล่น เกม eggy partyyyyy กันนะคะคือเป็นเกมน่าจะไม่รู้เกมใหม่หรือ เกมเก่านะ
They are the legendary
เข้าเกมมาก็ ที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเห็นภาพไปเฉยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ อันนี้คือผมเล่นไปถึงเลเวล สิบกว่าแล้วนะครับ แต่แล้วเลเวลเนี่ยก็จะมี แบบ skill ให้เก็บด้วยนะคะถ้า skill แรกมันไม่ใช่ skill ผีไล่ล่าเนี่ยเขามันมันจะเป็น skill ระเบิดตัวเองนะ เนี่ย skill ผีไล่ล่าก็เป็นแบบนี้นะคะ แบบก็เข้า ใส่ผีเข้าไปแล้วก็เข้าไปชนนะเขาเป็นแบบ การ เขาเรียกว่าอะไรการ เออใช่ไหมเถอะแล้วอันนี้คือถ้าเป็นโซนนี้คือตรงกลางของ map นะคะเราสามารถเอา ปลาปลากระเป้าขึ้นมาได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ทำไมผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วถ้าได้ถ้าปลา ปลากระเป้าสีเขียวคือตัวเล็กสุดแต่มันการปลากระเป้าถ้าเราโยนไปปลาปลากระเป้ามันจะระเบิดนะคะถ้าได้สีน้ำเงินก็คือตัวไซส์กลางมันจะ ทำให้คนอื่นกลายระเบิดแล้วทำให้คนอื่นกลายเป็นปลาปลากระเป้านะคะส่วนอันสุดท้ายคืออันใหญ่สุดสีชมพูนะคะ
Lower your core.
มันจะไม่ทำอะไรเลยแค่ถ้าโยนไปก็กิ้ง เอ๊ะผมเพิ่งมารู้นะว่าตรงนี้มันมีให้เก็บด้วย แล้วก็เริ่มปาผีกันเลยนะคะ โอเคระเบิดเออ ออกไปอ๋อ โยโย่มารับเลยจ้ะ สุดฮอตในสนาม เมื่อฮอตนี่แหละมีสิทธิ์แพ้ โอเคผมอยู่ตรงกลาง ค่ะเขากดอันนี้คือด่านวงกตพิศวงผมเคยเล่นละ เอ๊ะเดี๋ยว คาเมล่าคอปเตอร์ ทุกคนดูขวาบนนะครับถ้าใครดูเคย ถ้าใครเคยดูคลิปคงจะรู้ว่า นั่นมันคาเมล่าคอปเตอร์ โอเค ไป มา โยน โยนไม่โดนด้วยโอ้โห สุดๆโอ้ย เด็กชอบแกล้ง ไม่เกี่ยวกับเด็ก แต่พวกชอบแกล้ง เฮ้ย เฮ้ยหลอกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกินไป โอ้อันนี้ช่วยหรือเปล่าเนี่ย ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือเราต้องหลบ ปกติแบบมันไม่ได้แบบนี้นะที่ผมเคยเล่นถ้าอันนี้น่าจะคนละเวอร์ชันน่าเป็นอัปเดตหรือมั้ง โอเคผมใช้ ใช้เวลาตั้งสี่สิบเก้าวิคราวนี้ผมใช้ไป เมื่อกี้ได้เกิดปะ ทอร์นาโดมาแล้วใครใช้ skill ทอร์นาโดอ่ะ มันต้องมีใครใช้ skill อ่ะไม่ก็มันเกิดตามธรรมชาติ ปกติผมเห็นมันเกิดตามธรรมชาติ ชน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  ชนดิ เออ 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 ชนทำอย่างนี้ เออ ไม่ ทอร์นาโดมาแล้วทอร์นาโดมาแล้ว มันจะเข้ามา ไม่ กระโดด ถ้าเราเป็นผีแล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าทอร์นาโด เดี๋ยวผมขอแก้คำพูดเลย แล้วก็โดนนะ เป็นผีก็โดนนะไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้าเจอทอร์นาโดคือเจอไม่ค่อยบ่อย เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกผมคิดว่าถ้าทอร์นาโดคนใช้ skill ใช่ไหมมันน่าจะเกิดธรรมชาติของเกมมากกว่าของ map เพราะว่าตานี้มันยังไม่มีใครใช้ skill ได้ต้องตาสุดท้าย คือมันจะมีสี่รอบนะครับให้เราเล่นมันถึงจบ จังหวะจังหวะจังหวะ แบบนี้ผมไม่เคยเล่น ไม่เป็น ไม่รู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตกตก อ่า อะไรอะอะไรอะเอ้ย แปลกๆอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นแบบนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยมันไปมันหายโอ้ยดีค่ะ คนก็แย่งของ เอาใหม่ จะได้อยู่เป็นอันดับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงอะไรเยอะโอ้ ให้มันทันเหรอ โอ้ยเฮ้ยผมไม่เห็นมันมีอันนั้นด้วยเอ้ยอย่าทำโอ้ย ผมเลยเกลียดแบบนี้จริงๆเฮ้ยต้องหลบนะครับ โอ้ยอย่าอย่าอย่าตกพี่โอ้โห เกลียดแบบนี้ที่สุด กระโดดไปแล้ว ผมว่าผมไม่น่าจะ ช้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบผมรีบเกินอ่ะผมรีบเกินเราต้องอย่ารีบ
Let's go, let's go.
เออต้องอย่างนี้ เฮ้ยไปผิดไปผิด เออไปแล้ว โหอย่างนาน แต่ก็เคยนานกว่านี้ เอ้ยอันนี้ถือว่าไวนะ อันนี้ถือว่าไวนะ มา มา โอเค สิบหกทับสิบหกแล้วโอเค เลเซอรี่วินเหรอ อ่าแปลกๆฮะไม่เคยเล่นนะ พอถ่ายคลิปแล้วแบบแปลกๆมาเยอะเลย เสร็จแล้วเป็นเพราะอัปเดตหรอมั้ง เออน่าจะไม่ได้อยู่ในเทศกาล ล่าสุดเทศกาลเสีย มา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราอย่าโดนเลเซอร์เด็ดเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเดี๋ยว โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อู้ ซ่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยเป็นไปได้ไง ไม่เป็นกับดักที่โดนยากโดนได้ได้เดินได้เอ้ยเอ้ย เดินได้ยากที่สุดอะ เฮ้ยย้อนเวลา ไม่ย้อนเวลา เอ้ยเลเซอร์ย้อนเวลาเจ๋ง อย่างนี้สิเจ๋งเลเซอร์ของแท้ อันนี้เสื่อม เสื่อมไม่ไม่ค่อยอยากได้ เสื่อมเร็วมันทำอะไรไม่ค่อยได้ ผมถือกล่องวะ ผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่เข้าแล้ว ลงไปตอนนี้คือด่านสุดท้ายแล้วครับ เวทีทีมบลาบลาบลา ไปสักไกลเชียวทีนี้ เวทีเปลี่ยนแปลงเหรอ เวทีเลเซอร์เมื่อกี้ เฮ้ย นี่เวทีน่าจะเลเซอร์แดนปะหรือว่าเลเซอร์ตาย ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะใช้อันนี้ผมชอบใช้อันนี้มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันมีประโยชน์สุดอะ คุณต้องทำอะไรอะ ข้ามเลเซอร์ เฮ้ยเขามีปลากันแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ มีอุปกรณ์อะไรเลย โอเคผมช่วยอุปกรณ์หน่อยได้ไหม ได้แล้วของด้วย อันนี้คือเป็นภัยธรรมชาติไม่ใช่
Eight for all,
ตอนนี้คือเราใช้ skill ได้เลยเฮ้ย โดน โดนเฉย ไม่โดนอันนี้เด้อ ไม่โดนอันนี้เด้อเอ้า โดนคนใช้ skill เออไปออกไป เอาไม่ออก เฮ้ยถึงเขาเขาก็ไป เอ๊ะ
Hurry, hurry!
โอ๊ยอย่าอย่าเฮ้ยไม่ทันอ่ะ เสียดายอ่ะ เออไม่เป็นไร เฮ้ยเราก็ได้ดาวหนึ่งอ่ะ ดาวหนึ่งสำหรับการแพ้ดาวแห่งการแพ้เราต้องไม่ไม่มีดาวดิ มันถึงจะใช่ เราต้องไม่มีดาว รับ รับ ลบ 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 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะคะ ก็ ถ้าใครอยากหักโหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นได้นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า <laughs> แปลงร่างไปแล้ว เฮ้ย skill แปลง skill แปลงร่างผมเคยผมมีอยู่นะผมมีอยู่ skill นั้นอะ โอเคเราไปแกล้งคนกันก่อน เอา ไม่โดนด้วยเฮ้ยอย่าดิ อะไรอ่ะ
Egg.
มา โอเคทุกคนผมจะให้ดูอย่าง
Egg for all, all for egg!
ใครที่แบบ ยัง on อยู่บ้างเนี่ย คนนี้คนนี้คนนี้น่าจะยัง on อยู่นะ
Let's go, let's go!
เออรับหน่อยเออ <laughs> ทุกคนดูคือผมมีอันนี้ด้วยนะ โอเคปิดสวิตช์จบคลิปนะคะบ๊ายบาย